สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัว เราเตอร์แบบใส่ซิมนะครับ อันนี้ตัวรุ่นก็ระบุเป็นโมเดล B168 นะครับ ดูในกล่องมัน มีคู่มือ มีสายแลน กับตัวอะแดปเตอร์มาให้ นี่ตัวเครื่อง เครื่องรุ่นนี้ก็สามารถใช้เป็น power bank ได้นะครับ มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะมี 4 เสานะ ด้านหลังก็จะมี พอร์ตแลนมาให้ นะครับ 3 พอร์ต ก็เป็นช่องใส่ซิม ตัวนี้ใช้เป็น power bank ได้ แต่ตรงนี้ก็เป็น ตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็ปุ่มรีเซ็ต เรามาลองใช้กัน อันนี้จะลองใช้เป็น power bank นะครับ เราใช้ power bank ตัวนี้ นะครับ เทียบเข้าไปดู ตอนนี้ power bank เปิดแล้วนะครับ ตัวเครื่อง ก็มีไฟขึ้นมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ก็จะมีไฟ power กับไฟ Wi-Fi ขึ้นมาแล้ว แต่ไฟ 4G กับไฟอินเทอร์เน็ตยังไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาใส่ซิมกัน ซิมก็เป็นขนาดกลางนะครับ ก็ใส่ซิมให้ถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดเล็กไป เดี๋ยวมันใส่เข้าไปแล้วมันจะเอาออกลำบาก เวลาใส่ก็ นี่ให้มันคว่ำลงอย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปเลย มันจะมีเสียงกิ๊กนะครับ นี่เข้าไปแล้ว เราก็มารอ ให้มันใช้งาน สักครู่หนึ่ง ตัวเครื่องก็ดูแข็งแรงเรียบร้อยดีนะครับ ส่วนข้างล่างเครื่องมันก็จะมีบอกนะครับว่า ชื่ออะไรแล้วก็ ตัวรหัสผ่าน แล้วก็ตัว IP address ไว้สำหรับตั้งค่านะครับ แล้วก็ password เริ่มต้น ก็บอกอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้ก็สัญญาณมาแล้วนะครับ ถ้าสัญญาณมาก็จะมีเครื่องหมาย 4G ขึ้น แล้วก็เครื่องหมายอินเทอร์เน็ตขึ้นนะครับ ก็มาลอง Connect ดูกัน Wi-Fi นี่นะครับ คือชื่อ Wi-Fi ของเครื่องนะ 4G Wi-Fi รหัสเริ่มต้นก็ดูใต้เครื่องได้นะครับ เครื่องนี้คือ 1 ถึง 8อันนี้เชื่อมต่อแล้ว แล้วก็มาลองดู
ตู้เย็น B4 Compound Freezer ที่ 7 สีให้เลือกด้วยกัน มีช่องแช่พิเศษชื่อว่า Optimal Fresh Plus ซึ่งสามารถปรับได้ 4 โหมดด้วยกัน มีระบบ AI Energy
รายการต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหมู ที่รุนแรงเด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ติดยา
แล้วเวลามึงกินมะนาวแล้วรู้สึกว่าเปรี้ยว
อันนี้ใช้ได้ปกตินะครับ
พูดออกมาว่าเปรี้ยว หวานส้มมาก มากคือ3 โลมากกูเริ่มงงแล้ว
อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้ว ต่อไปเราก็ ที่โคม แล้วก็พิมพ์ address address คือ 192.168.6.1 นะครับ มันก็จะถามให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เริ่มต้นก็คือพิมพ์คำว่า admin A D M I N admin นะครับ รหัสผ่านก็ admin เหมือนกัน A D M I N admin โอเคลงชื่อเข้าใช้ อันนี้เราก็ไม่ต้องบันทึกมันนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ แล้วเราก็จะมาที่ Wi-Fi นี่นะครับ Wi-Fi 2.4G นะครับ กดเข้ามา มันก็จะเป็น Basic Setting นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาเปลี่ยนชื่อได้ Network Name นะครับ เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Key นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ พอเปลี่ยนเสร็จ เราก็กด Apply กด Apply แล้วก็เครื่องมันก็จะ Reset นะครับ ตอนนี้ก็รหัสผ่านกับชื่อเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว